คณะกรรมการจัดสร้าง นะได้อาราธนานิมนต์พระเกจิอาจารย์ชื่อดังเมืองร้อยเอ็ด มาด้วยนะครับท่านคงจะรู้จักกันดี ผมรู้จักชื่อเสียงของท่านมานานแล้วนะครับหลวงปู่เณรแก้ว คัมภีโร วันนี้ท่านเมตตานะครับ ให้ สัมภาษณ์พูดคุยในวันนี้นะกราบนมัสการครับพระอาจารย์ฮะ
เจริญพร
พระอาจารย์ปัจจุบันเนี่ยพระอาจารย์จำพรรษาอยู่ที่วัด
วัดอุดมไพศาลตำบลรอบเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
อุดม ครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะแล้วก็พระอาจารย์ก็ได้ สร้างอุทยานด้วย
ก็มีอุทยานปทุมนาคราชวังนาคินสาเกตนคร
ครับ
ที่สร้างเนี่ยมันมีอยู่ที่สร้างนะมีวัดก็คือวัดหนึ่งที่วัดประจำพรรษาปัจจุบันเนี่ยก็คือวัดอุดมไพศาลแต่ชาวบ้านบางครั้งแต่บาง
ครับ
ที่เขาก็ไม่ค่อยเรียกวัดอุดมไพศาลเขาจะเรียกว่าวัดป่าบ้านเปลือย
อ๋อ
วัดป่าบ้านเปลือยแล้วก็
ครับ
มีอีกวัดหนึ่งที่สร้างขึ้นมาก่อนนั้นก็คือก่อนจะมาอยู่ที่นี่ก็คือวัดบ้านเกษตรทุ่งเศรษฐี
ครับ
ตำบลแวงอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
อ๋อ
แล้วก็ค่อยเพิ่งมาสร้างใหม่ที่ใหม่เนี่ยก็คืออุทยานปทุมนาคราชที่พักสงฆ์ อุทยานปทุมนาคราชวังนาคินสาเกตนครอยู่อำเภอเมืองสวง
ครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดเหมือนกัน
ครับพื้นที่เท่าไหร่ฮะ
พื้นที่ที่อุทยานในพื้นที่14ไร่
14 ไร่
ครับ
พระอาจารย์วางโครงการไว้จะทำอะไรบ้างฮะในอุทยาน
วางโครงการก็คือหนึ่งตอนนี้ก็มีการโครงการก็คือจะสร้างองค์พญานาค
ครับ
สร้างพญานาคแต่ว่าเสนาสนะก็คือยังไม่มีก็แล้วตอนแรกก็จะสร้างศาลาปทุมนาคราชก่อน
อ๋อ อ๋อ
จะสร้างศาลาปทุมนาคราชแล้วก็ห้องน้ำแล้วก็กุฏิต่างๆขึ้นไปแล้วก็เป็นตามอันดับขึ้นมา
ครับ
แล้วก็จะมีการว่าจะสร้างหลวงปู่สวง
ครับ
อีกก็ยังรอไปเป็นช็อตไป
ครับอ๋อรอเป็นช็อตไปนะครับพระอาจารย์มีหลายคนเนี่ยรู้จักพระอาจารย์เป็นอย่างดีแต่ไม่รู้นะความเป็นมาเป็นไปหลายคนอยากจะรู้พระอาจารย์
ครับ ครับ
บวชเรียนมาตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไรและที่ไหนฮะพระอาจารย์
อ๋อเจริญพรการบวชของอาตมาภาพเนี่ยบวชตั้งแต่อายุ12ปี
ครับ 12 ปีอันนั้นเป็นเณรนะฮะ
เป็นเณร
ครับ
ก็อ่านจะว่าหลวงปู่เณรหลวงปู่เณรก็เพราะว่าเราบวชมาตั้งแต่ อายุยังเด็กอยู่เพราะว่าอาตมานี่เรียนไม่จบไง
อือฮึ
เรียนไม่จบ
ครับ
เรียนแค่ถึงป .3 เรียนถึงป.3
ครับ
ก็ได้หนีจากโยมพ่อโยมแม่
ครับ
จากนั้นก็ไปทั่วไปกับพระธุดงค์ไป
อืม
เริ่มยังตอนนั้นยังไม่บวชนะที่ไปกับพระธุดงค์เนี่ยยังไม่บวช
ครับ ครับ อืม
ครูบาอาจารย์ท่านก็พาไปนู่นแหละไปที่จังหวัดกาญจนบุรี
อ๋อ
สมัยนั้นยังมีพระเดชพระคุณหลวงปู่
อ๋อ
ที่ว่าเป็นคนชาวอีสาน
ครับ
เป็นชาวอีสานก็จะพูดภาษาอีสานง่ายขึ้น
ครับ
ก็คือพระเดชพระคุณหลวงปู่สำริดคัมภีโร
อ๋อ อ๋อ
อยู่วัดถ้ำแฝด
อ๋อ อันนี้ฉายาเดียวกับพระอาจารย์
ก็ฉายาเดียวกัน
ครับอ๋อ
ฉายาเดียวกัน
ครับตอนนั้นยังไม่ได้บวช
คือ ยัง
ยังไม่ได้บวช
ไปอยู่กับหลวงปู่สำริดคัมภีโร
ครับ
ออกจากหลวงปู่สำริด
อืม
ก็ค่อยไปกราบนมัสการหลวงพ่อยิด
ครับ
วัดหนองจอก
ครับ
กราบนมัสการหลวงพ่อยิดวัดหนองจอก
ครับ
แล้วก็กลับขึ้นมาอยู่กรุงเทพ
ครับ
มาอยู่วัดสุทธาวาสตอนนั้น
ฮะ
ไปอยู่กับพระเดชพระคุณหลวงปู่ประมาณท่านไม่ใช่เป็นเจ้าวาด
อ๋อ อ่าฮะ
ท่านจะไม่ใช่เป็นเจ้าวาดท่านจะอยู่ด้านหน้าโบสถ์ของวัดสุทธาวาส
ครับ
ไปอยู่กับท่านเสร็จเรียบร้อยก็ค่อยอาตมาก็เลยอยู่กับประมาณพักหนึ่งแหละประมาณ 3-4 เดือน
ครับ
กับพระเดชพระคุณหลวงปู่ประมาณแล้วก็ค่อยย้ายไปอยู่ที่นครสวรรค์
ครับ
ไปอยู่นครสวรรค์ก็ไปอยู่กับอาจารย์รวยกับอาจารย์ปัญญา
อืม
อยู่ที่วัดโกรกพระเหนือ
อ๋อ
อยู่ที่วัดโกรกพระเหนืออยู่ที่วัดโกรกพระเหนือเสร็จเรียบร้อยก็ ไปหาหลวงปู่ ครูบาอาจารย์องค์นี้แหละหลวงพ่อรวยหลวงพ่ออาจารย์รวยอาจารย์ปัญญาเนี่ย ท่านก็พาไปหาหลวงปู่พิมพา วัด
หลวงปู่
หลวงปู่พิมพาวัดหนองตางู
อืม หนองตางูที่โด่งดังเนี่ยดังๆเนี่ยนะครับฮะ
ครับ เพราะว่าตอนนั้นมีความอาตมายังเป็นเด็กอยู่เนี่ยยังเป็นเด็กยังไม่ได้บวชแต่ว่ามีความชื่นชอบเพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านก็
อืม
สอนเราทุกวันอย่างนี้แต่เริ่มมีความชื่นชอบคือเรื่องพญานกคุ้ม
อ๋อ
หลวงพ่อว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่พิมพาท่านจะเด่นดังเรื่องนกพญานกคุ้ม
อ่าฮะ
นกคุ้มกันภัย
กันภัย
ครับก็เลยมากลับไปอยู่กับหลวงปู่พิมพาได้พักหนึ่งก็กลับมาที่วัดกบพระเหนือ
อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วค่อยไปหาหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง
อ๋อ
สมัยนั้นหลวงพ่อแพรท่านยังเป็นเจ้าคุณเทพพระเทพอะไรนี่แหละลืมชื่อท่านละ
ฮะ ฮะฮะ
อยู่ไม่ได้นานหรอกแต่ว่าท่านบอกว่าถ้ามึงชอบอย่างนี้มึงต้องไปฝึกสมาธิไปชอบปฏิบัติธรรมท่านก็เลยที่ไหนก็เลยว่าหลวงพ่อจรัญ
พระจรัญอัมพวัน
วัด แต่แล้วไปอยู่นั้นมันไม่โดนจริตเราคือเรา
ครับ
ยังไงล่ะคือจริตของเราไม่ชอบ
อืม
ไม่ถูกจริตเรา
ครับ
มีโยมคนหนึ่ง ชื่อโยมพาไปที่วัด ท่าสุง
ครับ
วัดท่าสุง
หลวงปู่ฤาษี
ศรีลิงดำ
ลิงดำมา
ตอนนั้นก็ไปอยู่วัดท่าสุงแล้วก็ไปฝึกมโนมยิทธิเนี่ย
ครับ ครับ
เลยเกิดความสนุกมีเกิดความชอบชื่นชอบเกิดความชื่นชอบในจุดตรงนั้นก็เลยว่าจะบวชตอนแรกมีความตั้งใจว่าจะบวชกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ฤาษีลิงดำ
อ๋อ อืม ครับ ครับ
แต่ว่าบุญบารมีไม่ถึงท่านมรณภาพในปีพ.ศ.
อืม
2535 ช่วงปลายปี
ครับ
แล้วก็เลยมรณภาพเสร็จชีวิตแล้วก็เลยเคว้งคว้าง
อืม
เอ๊ะกูจะไปยังไงดีเพราะว่าเราเป็นเด็ก
ครับ
เราก็ไปเป็นเด็กเราก็ไปหาคนนั้นคนนี้อยู่กับโยมคนนั้นคนนี้มั่งเขาก็พาไป
ครับ อืม
แล้วก็มีโยมทางนครพนม
ครับ
มีโยมนครพนมมาที่วัดท่าสุงพอดีเขาก็เลยคุยกันถูกคอกันนอนด้วยกันแล้วเลยถูกคอก็เลยว่าเอาไปไหม
ครับ
หนูไปกับลุงไหม
ครับ
ลุงจะพาไป
ครับ
ถ้าชอบมีเกจิทางบ้านลุงดังเหมือนกันก็เลยไปก็เลยช่วงนั้นอาตมาอายุ12
ครับครับ
ปีพอดี
ครับ
ก็เลยไปถึงที่นครพนมอำเภอปะปาก
ครับ
เลยไปพักอยู่ที่บ้านม่วง บ้านม่วงตำบลโคกสูง อำเภอปะปากจังหวัดนครพนมพักได้ประมาณ10 กว่าวันโยมชาวบ้านเขาก็เลยว่าอาจจะบวชอยากบวชจะบวชเณรไหม
ครับ
จะถ้าไม่อย่างนั้นละบวช
ครับ
แล้วก็มีความอยากบวชอยู่แล้ว
อืม
มีความอยากบวชโยมก็เลยพาไปบวชกับพระเดชพระคุณหลวงปู่คำพันธ์โคสะปัญโยก่อนนั้นแหละถึงได้รู้จักหลวงปู่คำพันธ์
ครับ อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าหลวงปู่คำพันธ์เนี่ยตอนนั้นท่านยังดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะอำเภอ
ครับ
เป็นเจ้าคณะอำเภอปะปากสมัยก่อนในปีพ.ศ. 2535 อุปัชฌาย์ในเขตอำเภอปะปากมีไม่เยอะส่วนมากก็จะไปบวชกับเจ้าคณะอำเภอกันคือพระเดชพระคุณหลวงปู่คำพันธ์ก็เลยอาตมาก็เลยบวชกับหลวงปู่คำพันธ์ในปีพ.ศ.
ครับ ครับ อ๋อ
2535
อ๋อบวชกับหลวงปู่คำพันธ์ ตอนนั้นหลวงปู่คำพันธ์ก็เป็นเกจินะ
เป็นเกจิแล้วตอนนั้นได้เจ้าคุณใหม่ๆมั้งพระสุนทรธรรมกรแต่ก่อนท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอท่านยังเป็นได้ดำรงตำแหน่งที่ว่าพระครูธรรมโคสิทธิ์
ครับ อ๋อ อ๋อ อืม
แล้วเพราะว่าก่อนท่านจะยกขึ้นเป็นที่ปรึกษา ท่านได้เป็นเจ้าคุณในปี35นี่แหละ35 36นี่แหละประมาณ 35 36นี่แหละที่ท่านได้เป็นเจ้าคุณ
อืม ครับ
ก็เลยได้ไปบวชกับท่าน
บวชกับท่านท่านเป็นพระอุปัชฌาย์
เป็นพระอุปัชฌาย์ตอนเป็นเณร
ตอนเป็นเณรตอนเป็นเณรนะฮะอ๋อตอนเป็นเณรได้บวชกับท่าน
ครับตอนเป็นเณร เป็นบวชกับท่าน
อ๋อ แล้วได้วิชาอะไรจากท่านมาบ้าง
ก็ส่วนมากพระเดชพระคุณหลวงปู่คำพันธ์ไม่เคยสอนวิชาคาถาอาคมให้ใคร
อืม
แต่ท่านจะสอนในเรื่องการวิปัสสนามากกว่า
อ๋อฮะฮะ
เพราะว่าหลวงปู่แต่ว่าหลวงปู่มีคาถาอาคมที่จะสามารถสั่งสอนให้ลูกศิษย์ลูกหาสืบทอดไปก็ไม่มีมีที่แค่บทเดียวคือวิชาสมปรารถนา
อืม
ยันสมปรารถนาเท่านั้นที่
ยันสมปรารถนาของหลวงปู่
คำพันธ์ที่เป็นประจำตัวของท่านและกยันเถาะแค่นั้น
คำพันธ์ ยันเถาะอืมฮะ
ยันเถาะแค่นั้นคือสองอย่างที่หลวงปู่ใช้เพราะว่าต้องเข้าใจว่า
ครับ
จังหวัดนครพนมเขาจะนิยมถือผี
ครับ
พวกผีฟ้าผีอะไรเขาจะถือ
ครับ
สามารถเขาจะไม่ค่อยนิยมเอาพระเอาอะไรไปคล้องเพราะว่าเขากลัวไปอะไรกำราบกับผีกับส่วนมากหลวงปู่คำพันธ์ที่คนมาหาหลวงปู่คำพันธ์ก็คือมาทำน้ำมนต์
อืม ครับ
ภาษาอีสานเขาว่าทำรดน้ำ
รดน้ำอืมครับครับ
รดน้ำมนต์อย่างนี้นะเขาก็จะมีแต่งขันห้ามีเทียน
อืม
ไปแล้วก็หลวงปู่ท่านก็จะทำไปทำมาประมาณได้พักหนึ่งประมาณปีพ.ศ. 2536 37 ช่วงปี 2537 ปลาย 37 ทางโรงพยาบาลห้ามให้หลวงปู่ทำน้ำมนต์
อ๋อทำไมอะฮะ
เพราะว่าสุขภาพของท่านตอนนั้นท่านไม่ค่อยแข็งแรง
อ๋อ
เพราะว่าการทำน้ำมนต์เขาไม่ใช่ใช้เทียนเล่มบาทหยดน้ำมนต์เนี่ยเพราะว่าเขาจะเป็นเทียนยาวๆ
ครับ เทียนยาว
เทียนยาวแล้วท่านี้ควันเข้าจมูก
ควัน อ๋อฮะฮะ
เข้าจมูก ท่านก็เลยเขาก็เลยห้าม
ห้าม
ห้าม
ห้ามท่านก็เลยไม่ได้ทำ
ส่วนมากการอาบน้ำมนต์อะไรก็จะมีเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันแหละที่ทำ
อืม ครับครับ
เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันพระอาจารย์สมัย
ครับ อ่า
แล้ว
แล้วหลวงปู่ไปบวชที่ไหนอย่างไรอะฮะ
ก็ไปบวชที่กับท่านอยู่วัดธาตุมหาชัย เพราะว่าโยมเขาพาไปเพราะว่าวัดธาตุมหาชัยวัดพระเดชพระคุณหลวงปู่คำพันธ์เนี่ยคือวัดธาตุมหาชัยตำบลมหาชัย
อืม
อำเภอปะปากจังหวัดนครพนมก็คือบวชอยู่กับท่านได้ประมาณเดือนเดียวจากนั้นก็ออกเดินธุดงค์
เดินธุดงค์บวชตอนบวชพระเนี่ยนะฮะ
ยังบวชเณรอยู่
ยังบวชเณรอยู่
ครับออกเดินธุดงค์ตั้งแต่สมัยยังเป็นเณร
อ๋อ ออกเดินธุดงค์ก่อน
ครับ
เดินธุดงค์ไปทั่วเลย
ทั่วก็ตอนนั้นเรายังเป็นเด็กอยู่แค่อายุ 12 ปีก็จะไปไหนได้ไม่ไกลหรอกเพราะว่าเราก็ได้ไปตอนนั้นก็ไปเดินจากอำเภอบ้านไผ่เนี่ยไปอำเภอแหลมสิงห์
อ่า อ่าฮะ อ่า ครับ
ก็ไปอำเภอแหลมสิงห์ไปจนจดสุดท้ายก็คือไปพักอยู่ที่วัดเกาะแมว
อืม
วัดเกาะแมวอำเภอแหลมสิงห์ก็ค่อยกลับมาอยู่นครพนมเหมือนเดิม
อืม ขอ
มาอยู่นครพนมตอนแรกก็ไปอยู่กลับมาจากแหลมสิงห์ก็ไปอยู่กับพระเดชพระคุณหลวงปู่บัวเตมิโย
อ๋อ
วัดหลักศิลามงคล
ครับ
อำเภอธาตุพนม
ครับ
ออกจากวัด หลักศิลาก็ค่อยมาอยู่วัดโพธิญาณอำเภอธาตุพนมตำบลธาตุพนมนี่แหละ
ครับ
แล้วก็ค่อยไปอยู่วัดเกาะแก้วอัมพวัน
ครับ ครับ
วัดเกาะแก้วอัมพวันตำบลธาตุพนมอำเภอธาตุพนมก็อยู่จนนั้นมาก็ค่อยออกเดินธุดงค์ต่อ
อืม
ในปีช่วงปลายปี38 3 3 3จะมาจะต้นปี 39ต้นปี39เพราะว่า38เนี่ยยังอยู่นครพนมเพราะว่าช่วงนั้น38เนี่ยน้ำมันยังท่วมอยู่น้ำฝนตกชุมเพราะว่าอำเภอ38เนี่ยคือว่าน้ำท่วมแถบเขตอำเภอธาตุพนม
ครับ อ๋อ การออกธุดงค์ในขณะอายุ12ปีเนี่ย มันค่อนข้างจะลำบากอยู่แล้วการมีเรื่องสิงสาราสัตว์มีเรื่องภูตผีที่เขาเล่ากัน
ครับ
พระอาจารย์เจอไหมฮะ
ไอ้เรื่องสิงสาราสัตว์การเดินธุดงค์ของอาตมานะพูดกับพูดนะอาตมาไม่เคยเจอเสือไม่เคยเจอช้าง
อ๋อฮะ
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอส่วนมากเจอสัตว์อย่างมากก็งู
งูอ๋อ
งูตัวใหญ่งูตัวเล็กเนี่ยเจออยู่แต่ว่าเป็นสัตว์ที่ว่าเรา
อืม
ความกลัวของเด็กยังมี
อืม
เราต้องเข้าใจนะในการว่าความกลัวของเด็กเรายังมีอยู่ว่าเราก็คงจะไม่ไปหาพวกอย่างนั้นเพราะว่าต้องอยู่ป่าลึกเราก็ไม่ได้เดินเข้าป่าลึก
ครับ อ๋อ อ๋อไม่เข้าป่าลึก
ไม่เข้าป่าลึกก็แค่เดินข้ามจากอำเภอปักธงชัยไปวังน้ำเขียวไปนี่ ไปแล้วก็เดินธุดงค์จากนั้นไปจนถึงอำเภอ
อืม
ตอนนั้นไปถึงจังหวัดระยอง
อืม
ตอนนั้นมันอยู่อำเภอแกลง
ครับ
เลยว่าได้ไปพักอยู่อำเภอแกลงครั้งหนึ่งและโยมเขาก็ มาใส่บาตรแล้วก็เลยพูดเรื่องครูบาอาจารย์ให้ฟังก็เลยได้รู้จักเกจิองค์หนึ่งที่รู้จักองค์แรกในเขตจังหวัดระยองคือหลวงปู่คล่ำ
โอ้หลวงปู่ข้าม ยโสธโล
ครับหลวงปู่คล่ำวัดบางว่ายโส
อ๋อวัดวังว่าโอ้ดังมากนะฮะ
ตอนนั้นก็เราก็ไม่รู้ว่าท่านดังหรือไม่ดังแต่เรา
อืม
คือคนพูดเรื่องปาฏิหาริย์ท่าน
ครับ
เลยมีความชื่นชอบก็เลยเข้าไปหาท่าน
อืม ครับ
เข้าไปกราบท่านท่านก็นั่งอยู่บนศาลาหลังใหญ่นี่แหละเป็นแต่ว่าเป็นศาลาไม้นะสมัยก่อนนะ
ครับ ครับ
ก็ไม่ได้ไปหลายปีแล้ว
อืม
ไม่รู้ว่าศพของท่านยังเผาหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
ยังฮะนะแล้วพระอาจารย์มาบวชที่ไหนอย่างไรฮะ
มาบวชพระเหรอครับ
ครับ
อ๋อบวชพระกลับมาที่ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
มากลับมาที่ร้อยเอ็ดคือโยมแม่ไปตามเจออยู่ที่นครพนม
ฮะ ครับ ครับ
ตอนนั้นกลับมาจากการเดินธุดงค์กลับมาแล้วก็มาอยู่เสร็จเรียบร้อยก็มาอยู่อำเภอนาแก
ครับ
วัดบ้านนาหุมตำบลนาเลียง
ครับ ครับ
อำเภอนาแกจังหวัดนครพนม
ครับ
และโยมแม่เนี่ยเขาก็ตามไปเจอ
อืม
แล้วก็เอามาอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
มาอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดจนถึงในปีพ.ศ. 2542 อาตมาถึงได้บวชเป็นพระ
ครับ โอ้ บวชเป็นพระ
ตอนนั้นอายุ20 ปีพอดี ก็บวชในช่วงเดือนนี้แหละ
ใคร โอ้ฮะ
เพราะว่าอาตมาบวช5 กรกฎาคมเพราะว่าวันเกิดของอาตมา24
ครับ
มิถุนา
ครับ
ท่านี้ครบรอบ20 ปีเต็มก็เลยมาบวชนี่แหละเดือนนี้แหละนี่เนี่ย
เดือน
ครบรอบนี่แหละ
อ๋อฮะ
ครบรอบพี่เมื่อวานนี่แหละ
ครับ
เมื่อวานเนี่ยครบรอบ
ครบแล้ว
ในการบวช
ใครเป็นพระอุปัชฌาย์ฮะ
พระเดชพระคุณพระครูจันทสุวรรณคุณหรือหลวงปู่คำปั่นจันทโชโตวัดป่านนสวรรค์อำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด
โอ้ โอ้ท่านก็มีชื่อเสียง
ก็ท่านถือว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นพระมหาเถระตอนในจังหวัดร้อยเอ็ดอีกรูปหนึ่งแต่ท่านเพิ่งมรณภาพ
ครับ โอ
เพิ่ง้มรณะ
แล้วพระกรรมวาจาจารย์
พระกรรมวาจาจารย์ก็คือพระครูวรปัญญาประสุทธิ์รองเจ้าคณะอำเภอพลทองพระอนุสาวนาจารย์คือพระครูโกศลนันทกิจวัดบ้านตลาดอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด
อืม ครับแล้วคัมภีโรใครเป็นคนตั้งฮะ
คัมภีโร โดยการตั้งของอุปชาท่านตั้งให้มา
อืมแล้วทำไมไปตรงกับ
ท่าน ก็ไม่เข้าใจนะ
เหรอฮะไปตรงกับพระอาจารย์เก่า
ไม่เข้าใจ แล้วตอนนั้นตอนเราบวชพระเราไม่ค่อยเข้าใจเราก็เลยว่าท่านตั้งก็ตั้งไปเรื่องของท่านอย่างนี้นะครับ
อ๋อ คัมภีโรแปลว่าอะไรฮะ
ครับคัมภี โรเป็นผู้แตกฉานในพระคัมภีร์
อ๋อแล้วก็พยายามหลังจากบวชแล้วเนี่ยได้ศึกษาเรียนรู้ด้านไหนบ้าง
ครับ ก็การบวชนะส่วนมากการศึกษาเล่าเรียนพวกคาถาอาคมต่างๆส่วนมากก็จะมาตั้งแต่สมัยเป็นเณรแล้ว
อ๋อ
สมัยเป็นเณรแล้ว
อืม
ทีนี้ก็ตอนนั้นตั้งแต่ยังเป็นเด็กเนี่ยกับสมัยก่อนเราก็ยังเป็นร่างทรงอยู่
อืมอืม
สมัยเป็นเด็กอยู่แล้วก็จนถึงบวชเป็นเณรก็ยังประทับทรงจนถึงมาเป็นพระ
อ๋อ
เลยก็ไม่ได้ประทับทรงเพราะว่ามันก็ไม่ผสมกับสมณสารูปที่ว่าเราจะไปประทับทรงมันไม่ใช่แล้วอย่างนี้นะ
อ๋อ อ๋อ อ่าฮะครับ
ก็ การศึกษาอาคมก็ศึกษาจากครูบาอาจารย์
อืม
เรียนวิชาอาคมนี่คือจากอาจารย์หม่อง
อืม
จากเขมร
อ๋อ
เพราะว่าตอนนั้นเดินธุดงค์กลับจากพม่าไปอยู่เขมรก่อน
อืม อืม
ไปกับไอ้พระอาจารย์เขาพาไป
อืม
ไปเรียนอยู่กับอาจารย์หม่องอยู่ที่เสียมเรียบ 4 เดือน
ครับ ครับ
ไปเรียนวิชาพวกคาถาอาคมนี่คือเรียนมาจากนู่น
อ๋อ
ครับแต่เรื่องธรรมพวกวิชาธรรมคือธรรมอีสาน
ครับ
ธรรมอีสานนี่ก็ได้มาเริ่มต้นเรียนธรรมจริงๆเนี่ยคือกับพระเดชพระคุณหลวงปู่พรหมาเขมจาโร
อ๋อ
วัดหินสวนผานางคอย
ครับ
พระเดชพระคุณก็เรียนจากท่านแล้วก็ค่อยข้ามไปเรียนกับอาจารย์คำธรรมวโรอยู่ที่ภูเขาควาย
ครับ
ถ้ำกี่วัดถ้ำกี่
อู้นี่แสดงว่าพระอาจารย์ผ่านยุทธศาสตร์สำคัญมาหลายที่เลยนะ
ก็ถือว่าอาตมาก็ว่ามันก็ไม่รู้ว่าสมัยเด็กๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าในยุทธศาสตร์มายุทธศาสตร์แต่ว่าเราคือความเราชื่นชอบสองเราไม่มีหลักตอนนั้นเรายังเป็นเด็กเราไม่มีหลักเราไม่มีหลักหนึ่งเราไม่มีเพื่อน
อ่าฮะ ครับ อืม อืม ครับ
สองเราไม่ได้อยู่กับญาติพี่น้องเราไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่เราห่างพ่อห่างแม่เราก็เป็นปกติ
อืม
เราก็ต้องการดิ้นรนไปเรื่อยๆเหมือนไม่มีหลักไม่มีแหล่ง
ครับ
แล้วก็สามารถได้ไปพบได้โอกาสนี้ได้ไปพบกับครูบาอาจารย์
อืม
โดยที่เราชื่นชอบ
ครับ
ครูบาอาจารย์ก็พาไปที่รู้จักพระธุดงค์ท่านก็พาไปแล้วไม่ใช่เราไปคนเดียว
ครับ
ถ้าไปคนเดียวก็คงจะไม่รู้จักเพราะว่าท่านก็พาเราไปแล้วก็ได้ข้ามฝั่ง
อืม ครับ
สมัยก่อนมันข้ามฝั่งเรามันข้ามไม่ยากนั่งเรือข้ามไปก็สบาย
อืม
ทุกวันนี้มันต้องมีด่านเหมือนไปเขมร
ครับ
มันต้องมีด่านเราก็ไม่ได้เข้าไปเขาก็พาเราลัดลัดลัดไปเราเป็นเด็กอย่างนี้แหละ
พระ
ก็มา
อาจารย์ได้วิชาอะไรมาบ้างฮะที่พระอาจารย์ทำอยู่ในทุกวันนี้ ที่ทำให้กับลูกศิษย์ลูกหา
อ๋อเรื่องวิชาคาถาอาคมที่โปรดคณะศรัทธาญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาก็คือคาถามนเทพสาริกาปากดี
อันนี้กลายเป็นสิ่งที่เขาพูดถึงพระอาจารย์ตรงนี้เลยว่าเป็นเทพเจ้าแห่งสาริกาปากดี
ครับ ครับ
ทำไมมายังไงฮะสาริกาปากดีเนี่ย
อ๋อเจริญพรเรื่องสาริกาปากดีเนี่ยมันเป็นวิชามันเป็นมนต์
ครับ
มันไม่ใช่เป็นสมมากเขาก็จะไม่เรียกว่าคาถาแต่เราก็เรียกว่ามนต์
ครับ มน
เป็นมนต์เพราะว่ามันมีทั้งรูปมีทั้งตัวของมัน
ครับ
มีตัวผู้ตัวเมียเหมือนกันอย่างนี้นะ
อ๋อ
มีตัวผู้ตัวเมียเขาเรียกว่ามนต์สาริกาปากดีแล้วก็ค่อยมีมนต์เสร็จเรียบร้อยการมนต์คือการ
ครับ
เราศิษย์เราสอนรับจากสายทอด
ครับ
ทีนี้ให้ลูกศิษย์ลูกหาการบริกรรมเราเป็นครูบาอาจารย์เขาแล้วเราก็จะมีคาถาให้เขาเรียกว่าพระคาถาหรือว่าคาถา
ครับ
คาถานั่นก็คือคาถาสาริกาแต่สาริกาเนี่ยก็เรียนมาหลายหลายตัวเหมือนกันเช่นสาริกาลิ้นทองก็เรียนสาริกาจับหลักสาริกาเศรษฐีสาริกาคาบข่าวสาริกาหลงลัง
ครับ ครับ
แต่ว่ามันไม่ขึ้น
อืม
มันไม่ขึ้นมันไม่เจอเนี่ยมนต์สาริกาปากดีตัวนี้เราเรียนแล้วเรา มันเกิดความชอบและก็
ได้มาจากไหน
จากอาจารย์หม่อง
อาจารย์หม่องเนี่ยนะฮะสาริกาปากดี
เพราะว่า
มีอักขระยันต์กี่ตัวพระอาจารย์
อักขระพยานของคาถาของสาริกาปากดีนี่มีทั้งหมด7ตัว
7 ตัว
แต่เขาจะไม่ให้การพูดคือจะสอนการเฉพาะในการผู้ที่เรียนเท่านั้น
อ๋อ จะไม่บอกกันว่างั้น
ไม่
อ๋อแต่มีอยู่7ตัว
มี7 ตัว
7ตัวเนี่ยมีความสำคัญยังไงอะพระอาจารย์
คือเป็นคาถาหัวใจของสาริกาปากดี เป็นหัวแต่ว่าคาถาเขาก็มีเหมือนกัน
อ๋อ
มีให้เหมือนกันแต่ว่าในการบริกรรมแต่ว่าขาดไม่ได้คือตัว7 ตัวนี้
ครับ
สาริกาปากดีเนี่ย
อ่าฮะ
แต่ว่าตอนนี้เป็นคาถาคนที่ทำเหมือนที่อาตมาสร้างเป็นตัวนกตัวสาริกาขึ้นมาแต่ให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเขาบริกรรมเป็นการสวดอันนี้สามารถสวดได้
ครับ อ๋อสวดกำกับไปด้วย
สวดกำกับไปด้วยแล้วก็ให้คาถากำกับไปอันนี้คือเราให้ไปแต่มันไม่ใช่เป็นวิชามันเป็นคาถาบูชา
อืม อ่า
เป็นคาถาบูชาของสาริกา
อ๋อ มันเด่นยังไงฮะ
สาริกาปากดีกับเกี่ยวกับการเจรจาพาทีการติดต่อธุรกิจการค้าเป็นเมตตาอ่อนหวานเจรจาเจ้าขุนนางเท้าพญาคนรักคนหลงคนนิยมชมชอบทำมาค้าขายทำมาค้าขึ้น
อ๋อ อ๋อเมตตาโชคลาภด้วยไหมฮะ
ในเกี่ยวนี้ เป็นเมตตาเป็นเมตตาโชคลาภ
อ๋อ
เป็นเมตตาโชคลาภด้วย
ฮะนะแล้วพระอาจารย์เริ่มนะเริ่มมาสร้างวัดตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
การสร้างวัดจริงๆที่สร้างแบบเป็นเขาเรียกว่าไอ้โตก่อนเราก็ไม่ว่ากันนะสมัยเป็นเณรแล้วก็ถือว่าเรายังเป็นเด็กอยู่แล้วก็ทำไปตามอัตภาพแต่ที่เรา
ครับ
มาสร้างเป็นตัวเป็นตนแบบจริงจังจริงจังที่สร้างวัดเริ่มต้นเนี่ยสร้างวัดบ้านเกษตรทุ่งเศรษฐีก่อนในปีพ.ศ.
ครับ อืม
2550 50เราก็สร้างมาเรื่อยๆสร้างวัดบ้านเกษตรแล้วก็ค่อยปีพ.ศ.
ครับ
2555 จึงได้มาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาดอยู่วัดอุดมไพศาล
ครับ
ในเมืองก็สร้างจากนั้นมาต่อจากพระเดชพระคุณอดีตเจ้าอาวาส
ครับ
มาจนถึงปัจจุบันนี้แหละ
พระอาจารย์สร้างอะไรไว้ ในวัดในพระพุทธศาสนาบ้างเสนาสนะอะฮะ
เช่นวัดบ้านเกษตรทุ่งเศรษฐีก็สร้างหนึ่งก็คือสร้างเจดีย์
ครับ
สร้างเจดีย์สร้างกุฏิสร้างศาลาสร้างห้องน้ำสร้างสาธารณวัตถุต่างๆเหมือนจะอยู่วัดอุดมไพศาลก็สร้างศาลาต่อเติมปรับปรุงสารพัด สร้างองค์ท้าวมหาพรหมมั่งสร้างกุฏิสร้างศาลาสร้างองค์พระธาตุเหมือนกันที่อยู่วัดอุดมไพศาลเหมือนกัน
อ๋อ พระอาจารย์เอาปัจจัยมาจากไหนฮะ
ส่วนมากปัจจัยก็ได้คณะศรัทธาญาติโยมและก็
ครับ
จากวัตถุมงคล
อ่าฮะอ๋อ
จากวัตถุมงคลแล้วก็ ส่วนหลักแต่ก่อนก็คือได้จากต่างประเทศ
อ๋อเขาว่าพระอาจารย์เนี่ยลูกศิษย์ลูกหาในต่างประเทศเยอะมากส่วนใหญ่เป็นประเทศไหนครับพระอาจารย์
ลูกศิษย์ลูกหาสายต่าง ส่วนมากก็เป็นจีนเป็นประเทศจีน
จีน ฮะ
ไต้หวันฮ่องกง
ครับ
มาเลสิงคโปร์แต่สิงคโปร์นี่ยืนก่อนเพื่อนเลยสิงคโปร์เนี่ยกับมาเลเซียนี่คือมีลูกศิษย์ที่เราก็ถือว่าเราก็ไม่ถือว่าเป็นลูกศิษย์เขาก็นับถือเราเป็นพี่เป็นน้องเราก็ถือว่าเป็นน้องบุญธรรมพี่บุญธรรมกันไป
อืม ครับ อ๋อ
จากจุดตรงนั้นเราไม่ได้เป็นลูกศิษย์ลูกหาแบบทางผ่านแม้ปัจจุบันเขาก็ยังช่วยเหลือเกื้อกูล
ครับ ครับ อืม
มากเขา เพราะว่าเขามองเราไม่ใช่เป็นอาจารย์
อ่าฮะ
เขามองเราเหมือนพี่เหมือนน้อง
เหมือนญาติ
เป็นญาติเราก็มองเขาเหมือนพี่เหมือนญาติอย่างนี้นะ
อืม ครับอ๋อแล้วพระอาจารย์เวลาเขามาเขาให้พระอาจารย์ทำอะไรให้เขาบ้างฮะ
ส่วนมากก็จะเกี่ยวกับด้านธุรกิจมากกว่า
ด้านธุรกิจพระอาจารย์ทำอะไรได้
ก็ส่วนมากการจะหนึ่งก็เราก็จะเสริมดวงลงสาริกาปากดีให้
อ๋อฮะ
แต่ว่าคนจีนทางจีนปักกิ่งพวกไต้หวันพวก
อืม
โซนนั้นขึ้นไปส่วนมากเขาจะบูชาเครื่องรางวัตถุมงคลมากที่สุด
ครับ
ที่ได้มาสร้างที่ทำให้คนต่างประเทศคนชาวจีนได้รู้จักนี่ก็คือกุมารทอง
กุมารทอง
ครับกุมารทอง
อ๋อเขาชอบ
ชอบกุมารทอง
กุมารทอง
เพราะว่าอาตมาสร้างกุมารทองเริ่มต้นคือกุมารทองดุจรบ
นะ อืม
องค์เล็ก
ครับ
บูชาพกติดตัวไป
อืม
แล้วก็ค่อยมาสร้างกุมารทององค์ใหญ่ขึ้นมาในต้นกุมารทองตัวนี้ถึงจะ มีชื่อเสียงเท่าทุกวันนี้แหละ
ครับ
คือกุมารทองเก้ายอดเศรษฐี
อืม
กุมารเก้ายอด
อืม
กุมารเก้ายอดนี่เป็นกุมารที่ ทำให้เหมือนเด็กแล้วก็ถือว่าเป็นรูปแรกเป็นอาจารย์คนแรกที่วาดใส่ผม
อืม
ในประเทศไทยที่มีผมนะ
ครับ
นอกจากนั้นอาจารย์องค์อื่นก็ค่อยมาติดมาค่อยทำตามเรียนแบบเฉยๆที่ว่ามาการใส่ผมนี่เป็นของอาตมาก่อนเพราะว่าถ้าของหลวงปู่เต๋ไม่มี
อืม ครับ
หลวงปู่เต๋ไม่มีเพราะว่าท่านเป็น
อ่า
บุรพาจารย์แล้ว
ครับ
ไม่ใช่เป็นไม่ใช่บุรพาจารย์สิท่านต้องเป็นปรมาจารย์
ครับ พระรมาจารย์ครับ
มาบุรพาจารย์ก็เช่นหลวงพ่อแย้มลงมาอย่างนี้นะ
พระอาจารย์ชาวต่างประเทศนะไม่ว่าจะฮ่องกงสิงคโปร์ไต้หวันเขาชอบการสักยันต์มากเลยพระอาจารย์ ของพระอาจารย์มีลูกศิษย์ลูกหาที่เขารับสักหรือเปล่าฮะหรือไงแต่พระอาจารย์ก็จะลงกำกับให้ใช่ไหมฮะ
มีเหมือนกัน ลงกำกับสมัยก่อนสักเอง
อ่าฮะ
ก็
อ๋อพระอาจารย์ก็เรียนการสักมาด้วย
สักมาด้วยการเรียนสักเนี่ยคือเราไปเห็นวัดบางพระ
ครับ ครับ
แต่เราก็ไม่ได้ไปเรียนอะไรโดยตรงหรอกแต่เราไปเห็นเราก็ใช้ความครูพักหลักจำ
ครับ อ่าฮะ
การวางเข็มยังไงการใช้หมึกยังไงการถ้าเรื่องคาถากำกับนี่ของอาจารย์หม่องท่านสอนให้เราอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ว่าการเรามาเรียนสักมาสักมาอะไรนี่ก็คือ มาไปดูที่วัดบางพระ
อ๋อ
การลงหน้าทองการเป่าทองต่างๆการลงหน้าทองเป็นเนี่ยก็ลงมาจากอาจารย์หม่องแต่เรื่องเป่าทองตบทองเนี่ยมาเห็นหลวงพ่อไสวท่านทำ
โอ้หลวงพ่อไสวนี่เขาว่าตบเข้าไปที่
เพราะว่าหลวงพ่อไสวเนี่ยท่านจะไม่เหมือนพวกอาตมาทำพวกอาตมาทำก็คือให้นั่งแต่หลวงพ่อไสวท่านต้องให้นอน
หน้าผากเลยนะ อืม ให้นอน
ให้นอนแล้วท่านก็เอาทองมาแล้วท่านก็ตบ
แล้วเขาบอกว่าหลวงพ่อไสวเนี่ยตบทองหายเข้าไปในหน้าผากจริงไหมพระอาจารย์
จริงอันนี้อาตมาเห็น
อ๋อเหรอฮะ
เห็นเพราะว่าอาตมายังเป็นเด็กอยู่ยังเห็นอยู่
อ๋อหลวงพ่อไสววัดปีดาราม
หรือวัดยายส้มนี่แหละ
วัดเดส้มเนี่ย
ห้าม
นะที่ท่านละสังขารไปแล้วนะแต่ว่าท่านขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของ
ครับละสังขาร เรื่องการตบทองหรือเป่าทอง
ตบทองมากคือบอกว่าถ้า ถ้าเสียชีวิตเนี่ยเปิดออกมาจะเห็นทองอยู่ด้านในเลย
ก็เห็นตามที่มันมีประวัติมาแล้วก็เห็นแต่ว่าอาตมาก็ยังไม่ที่ตบไปแล้ว
อืม
อาตมาก็ยังไม่เห็นคนที่ว่าที่ตบไปแล้วเสียชีวิตเราพอจะได้ไปพิสูจน์ในจุดตรงนั้น
อืม ยังไม่เห็นแต่เขาพูดกัน
ยังไม่เห็น ก็พูดกันแต่ว่าเห็นท่านนั่งนอนตบให้โยมอยู่เนี่ยเห็น
ตบแล้วหายเลย
หาย
หายเลย
ขนาดทองเป็นปึกนะทองเป็นปึกท่านก็วางแล้วท่านก็
อืม
เอาน้ำมาลูบ น้ำมนต์ท่านมาลูบมือแล้วท่านกับภาวนาคาถาตบมือ
อืม
2-3 ครั้งแล้วท่านก็ตบลงไป ในกองดอกกองแผ่นทองอ่ะ
ครับ
แล้วก็คลี่ออกมาแล้วก็ไม่เห็นไม่มีแผ่นทอง
อืม เดี๋ยวนี้เนี่ยพระอาจารย์ยุคปัจจุบันน่ะคนตั้งข้อสังเกตอะไรมากมายเล่นกลหรือทำอะไรแบบนี้พระอาจารย์คิดว่ายังไงอะฮะ
คืออาตมาว่าการเล่นกลเนี่ย
อืม
มันก็เราก็ไม่เข้าใจในการว่าเล่นกลเพราะว่าถ้าเล่นกลเราก็มองเห็นอยู่นี่ว่าทองท่านก็หยิบออกจากนี่และทองทั้งคนที่เอามาก็คือคนนั้นไปซื้อมา
อืมอืม
เป็น108เตรียมมาแต่บ้านเลยนะ
เขาเตรียมมากันเอง
เตรียมมากันเอง
ท่านไม่ได้เตรียมให้
ไม่นอกจากจะมาขอบูชากับท่านไม่ได้เตรียมมาแต่บางคนส่วนมากพวกเจ้านายพวกเศรษฐีหรือข้าราชการนายพลนายพันที่ไม่ให้ท่านตบนี่คือเตรียมมาแล้ว
เออ เออเออ อ่าฮะ โอ
เตรียมมาซื้อมาจากตลาดแล้ว
้เตรียมมานะอันนี้พระอาจารย์ก็ได้วิชาตรงนี้มาด้วย
ก็ได้มาบางส่วนแค่นั้นแหละมากับท่าน
อืม ครับตอนนี้พระอาจารย์ลูกศิษย์พระอาจารย์ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างประเทศเยอะเลย
ครับ
โควิดมาเข้ามากันไม่ได้เขาบ่นให้พระอาจารย์ฟังไหมฮะ
ครับ ครับ เขาก็บ่นนะเขาก็บ่นเรื่องว่าการทำอะไรไม่ค่อยสะดวก
เหรอ อ่าฮะ
ทำอะไรไปมาไม่ค่อยสะดวกแต่ถามว่าธุรกิจมันก็กระทบบ้างแต่ก็ถือว่าในสายของเราก็ยังไม่น่าเป็นห่วง
ครับ
ยังไม่น่าเป็นห่วงแล้วก็สวดเสริมดวงเสริมชะตาให้เขาเรื่อยอย่างนี้นะ
อืม ครับ
ก็จัดเป็น3 เดือนสวดครั้งหนึ่ง3 เดือนสวดครั้งหนึ่งอย่างนี้